วันนี้ทดสอบตัว Step Up หกร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งในสเปคบอกว่า Input สิบสองถึงหกสิบ โวลต์ Output ได้ถึง แปดสิบ โวลต์นะครับ เป็น Step Up โดยเราจำลองนะครับมาจากตัว Switching นะครับ Input ปล่อยไปที่ สิบสองจุดห้า นะครับ โดยใช้ ดี ซี นะครับ เป็น หก แผงอนุกรม แรงดัน สองร้อย กว่าโวลต์ วันนี้แดดไม่ค่อยดีครับ ก็มาจำลองนะครับ ตอนนี้เราปล่อยไหลออกมานะครับ แปดสิบ โวลต์ตามสเปคนะครับ อันนี้เข็มวัด ดี ซี แปดสิบ โวลต์ เราก็มาต่อนะครับ เข้ากับตัวชุดปลั๊กไฟบ้านที่แปลงเป็น ยู เอส บี ด้วยนะ เราก็เอา ยู เอส บี เนี่ยมาทำอะไรบ้างครับ ตอนนี้ก็คือชาร์จนะฮะ เห็นแดงไหมฮะ ชาร์จ เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวบลูทูธแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ โทรศัพท์นี้ก็จะใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าทิ้งชาร์จไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ทดสอบว่าจะพังไหม แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เป็น แปดสิบ โวลต์นะ output เป็น ดี ซี แปดสิบ โวลต์นะครับ ก็ต่อปลั๊กมาเข้านี่นะครับ นะฮะ นะฮะ เนี่ยมีปลั๊กไม่ค่อยแน่นนะฮะ ของเซเลนุกเก้า วัตต์นะครับ ตัวนี้หลอดเก่งของเราก็คือ หกสิบห้า โวลต์ ดี ซี ก็ทำงานแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จ่ายมาถึง แปดสิบ โวลต์ ดี ซี เพราะฉะนั้นคิดอะไรเล่นๆไหม ก็คือชุดนอนนา ถ้าไม่ได้เน้นกลางคืนนะครับ เอากลางวันนี่แหละนะครับ ต้องการชาร์จโทรศัพท์ power bank ไฟฉายนะครับ หรือเป็นแผงฉุกเฉินแผงแตกนะครับ ที่ขายกันถูกๆนะครับ ไม่กี่ร้อยหรือแค่พันหนึ่ง ตั้งแต่ร้อยวัตต์ขึ้นไป สามร้อย วัตต์ก็ประมาณพัน ประมาณพันหนึ่ง แปดร้อยบาทถึงพันหนึ่ง ก็เอามาต่อ Step up นะครับ จ่ายเป็นนี่ฮะ จ่ายเป็น แปดสิบ โวลต์ เป็นเป็นปลั๊กไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็สำหรับหลอดไฟกลางวันในห้องที่มันมืดๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้ หกร้อย วัตต์ วัตต์ออกจริงนะครับ ให้ทายเลยน่า น่าจะไม่เกิน สองร้อย วัตต์เต็มที่ เพราะฉะนั้นเอา ร้อย วัตต์ เอา ร้อย วัตต์นะครับ ใช้หลอดนี้ได้กี่วัตต์ครับ เก้า วัตต์ โอ้โห ได้เพียบครับ อยู่ที่แผงละกับแดดนะครับ ชาร์จโทรศัพท์มือถือนี่เต็มแล้วนะ เมื่อกี้ เก้าสิบ กว่า ร้อยวัตต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ดี ซี Direct ให้ชม ขอบคุณที่รับชมครับ